สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เจ๊อั๋นเมียป๋าต๊อกระลึกตลกดัง ขอโทษที่ไม่ได้ตอบแทนบุญคุณ เปิดชีวิตรักสามีเด็กยิ่งอยู่ยิ่งรวย ถูกหวย 18 ล้านไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ไหน เรียกได้ว่าหลายคนคงจำกันได้สำหรับตลกชื่อดังอย่างป๋าต๊อก ที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนไทยมาอย่างยาวนานก่อนจะจากไป ล่าสุดเหลือเฟือมกโจ๊กพาไปพูดคุยกับเจ๊อั๋นภรรยาป๋าต๊อกตลกในตำนาน เจ๊อั๋นย้อนชีวิตจากใจถึงป๋าต๊อก สุดท้ายก็ได้เป็นเมียโดยถูกกฎหมาย พร้อมเผยกระแสมรสุมช่วงมีอุ้มบุญลูกชาย คนหาว่าไม่ใช่ลูกป๋าต๊อก พร้อมสาบานเลยอุ้มบุญไม่ใช่ลูกป๋าพ่อไม่มีแรงจะทำลูกออกมาได้อย่างนี้ เหลือเชื่อหลวงพ่อโสธรศักดิ์สิทธิ์ โดยเจ้าตัวได้ยกมือไหว้พร้อมบอกว่าถ้าอุ้มบุญไม่ใช่ลูกป๋าต๊อกให้พี่ตายโหง เขาคือสายเลือดป๋าต๊อก ถ้าไม่ใช่ขอให้พี่ตายโหงคนเดียว นิสัยต่ำคุณดูถูก แล้วออกมาบล็อกเดียวกับตาต๊อก พร้อมเผยความรักความผูกพันที่มีกับสามีผู้ล่วงลับ นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นป๋าต๊อกที่มีสมองของป๋าต๊อกอยู่ด้วย ทุกวันครบรอบวันเกิดวันจากไปป๋าต๊อกจะทำบุญใหญ่ให้ป๋ายังรู้สึกป๋าไม่ได้ไปไหนยังอยู่ ครอบครัวเราการันตี ตรงนี้เรามีสมอง ตอนป๋าจากไปเราได้เอาจากวัดพระศรีมาใส่บรรจุทำพิธีให้ป๋าตรงนี้เลย แล้วที่เหลือเราเอาไปลอยอังคาร โดยเจ๊อั๋นเผยชีวิตรักปัจจุบันกับบาสสามีใหม่ อยู่กับแฟนคนนี้มา 12 ปี แต่เพิ่งมาแต่งงานได้ 4 ปี ตอนนั้นยังไม่มีอะไรขนาดนี้ พอมีแฟนคนนี้เหมือนดวงสมพงษ์และเขาไม่มายุ่งเงินเราเลยถามทำไมอายุขนาดนี้เขายังรักเรา เขาบอกเพราะคุณเป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์ บาสก็เลยรู้สึกว่าบาสรักคุณซึ่งคำหนึ่งเราเพิ่งขับรถชนไปโรงพยาบาล เขาพูดว่าคุณจะเป็นอะไรไม่ได้นะ พี่เลิกห้าวได้แล้ว อายุปูนนี้แล้ว 60 แล้ว ก็บอกกับแฟนว่าถ้าอันเป็นอะไรไปคุณดูแลแมวด้วยนะ จะให้แมวเดือนละ 18,000 ทุกวันนี้แมวหมูหมาจะได้เดือนละ 18,000 โดยเลี้ยงหมู 2 ตัวอยู่ในห้องแอร์ มีแม่นมด้วย และมีแมวอีก 26 ตัวเก็บมาเลี้ยง ตอนนี้มีอาชีพขายของในตลาด ขายเงินผ่อน เอาสร้อยไปขายผ่อนแม่ค้า ทำครัวล้อต๊อกที่มีนบุรี มีกินมีใช้ ส่วนมากจะแจกคนเพราะเราทำบาปมาเยอะ จะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เคยโกงเขาด้วยตอนเล่นบอล การพนันทำร้ายชีวิตมาก เคยเล่นบอลเสีย 10-20 ล้าน เพราะคำว่าล้อต๊อกทำให้มีกิน ฝืนมีเงินไม่รู้จะเก็บตรงไหนเยอะแยะ เพราะคำว่าเมียล้อต๊อก ถ้าไม่มีล้อต๊อก วันนี้ไม่มีชุลีพรทรัพย์สำรวยแน่นอน ไม่ได้มีเงินมากมาย แต่ไม่ถึงขนาดไม่มีกิน ก็เป็นหนี้ 3-4 ล้านซื้อที่ เผยช่วงโควิดมีข่าวเมียป๋าต๊อกใกล้จะไปแล้วแต่ไปช่วยเงินไม่มีเงินเป็นร้อยครั้งพันครั้งเราไม่ได้ตอบแทนบุญคุณป๋าต๊อกด่าเขามั่งตีเขามั่งเหมือนเนรคุณเราเลยมาทำตรงนี้อุทิศให้ป๋าต๊อกก็จะพูดถึงป๋าต๊อกตลอดแฟนเราก็เข้าใจเพราะเราไม่คิดว่าเขาเป็นผัวเขาเป็นผู้มีบุญคุณตลอดชีวิตถามว่าแล้วหลักๆเงินมาจากไหนเจ๊อั๋นตอบว่าหลักๆพี่ถูกหวย18ล้าน5งวดชีวิตเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนี้จากไปร้องเพลงโนอาคาเฟ่แฟนก็เรียนอยู่ปิ่นเกล้าเราเคยลำบากมามากตอนป๋าจากไปมีสมบัติแค่ 8,000 สร้อย1 บาทจนสาหัสแล้วข่าวโจมตีมันทุกข์คิดจะจบชีวิตตอนนั้นจะให้อุ้มบุญไปก่อนแล้วมาตัวเองมาคิดชีวิตมีค่ามากกว่าคนที่ออกมาพูดเราเจอลุงขับแท็กซี่แก่แล้วอยากกลับบ้าน101ไม่มีเงินเราควักทิป 7,500 ให้เลยบอกหนูเมียล้อต๊อกจำได้ไหมแล้วบอกจะโอนเงินให้เดือนละ 3,000 ลุงก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยเรียกพ่อใหญ่ล้อต๊อกพอจะกลับขึ้นคอนโดเขาตะโกนมา350ได้อีนางซื้อถูกหวยเกือบ3ล้านซื้อคอนโดห้องหนึ่งงูมาอยู่ที่ห้อง143หวยออกอีกเลขรถ643อยู่ซอย87กุมารทองวิ่งมาบอกเหมาลอตเตอรี่87ถูกตรงๆถูกจนไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ไหนสิ่งที่อยากบอกป๋าต๊อกก่อนเขาจะจากไปเขาบอกว่าเขาเป็นเฮ่งเจียมีขนที่หูเขาไม่ตายหรอกแต่วันนี้ถ้าฉันทำอะไรกับคุณขอโทษที่ไม่ได้ตอบแทนบุญคุณตอนนี้ฉันทำอยู่พยายามช่วยคนจนทำบุญอุทิศให้กับคุณชาติหน้าอย่าเกิดมาเป็นผัวเลยเป็นพ่อแม่ลูกอะไรก็ได้
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews
ขอบคุณครับ